Nvidia ประกาศสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับตั้งชื่อว่า Earth-2 ที่ต้องตั้งชื่อว่า Earth-2 เนี่ยเพราะว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นฝาแฝดแบบดิจิตอลของโลกเราครับ แหมฟังดูน่าสนใจมากนะเป็นฝาแฝดดิจิตอลของโลกเราหมายความว่าเราจะสามารถ Copy โลกเราขึ้นมาอีกอันหนึ่งได้แต่เป็นดิจิตอลครับ <laughs> นะฮะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Earth-2 ตัวนี้นะครับเป็นผลงานของบริษัท Nvidia ทำขึ้นมาเพื่อโชว์เทคโนโลยีความก้าวหน้าของ Nvidia นะครับว่าเขาสามารถสร้างชุดประมวลผลขนาดใหญ่ระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขึ้นมาได้ แล้วตั้งชื่อซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้ว่า Earth-2 เพราะอะไร การที่มันจำลองโลกของเราขึ้นมาเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วเป็นดิจิทัลนะครับเขาจะเอาไปใช้ในเรื่องของการจำลองสภาวะอากาศ นะฮะซึ่งต้องย้อนกลับอย่างนี้ครับเข้าไปดูข้อมูลหรือขีดความสามารถของมนุษย์เรานะครับที่เราสามารถคำนวณสภาวะอากาศแบบเรียลไทม์เนี่ยตั้งแต่อดีตไปจนถึงปัจจุบันแล้วก็ทำนายล่วงหน้าไปถึงอนาคตด้วยนะฮะ ถ้าไปย้อนสมัยก่อนๆเลยนะตั้งแต่ปีประมาณ 1980 10 ปีแรกมาถึง 1990 มนุษย์เราเนี่ยสามารถใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับคำนวณสภาวะอากาศได้ในพื้นที่ระดับประมาณ 1,000 กิโลเมตร 1,000 ตารางกิโลเมตรคือเราสามารถหาค่าเฉลี่ยได้ในพื้นที่กว้างๆแค่นั้น อันนั้นคือขีดความสามารถเพราะว่ามันต้องคำนวณทั้งหมดทั้งโลกซึ่งมันเป็นพื้นที่มหาศาลเป็นข้อมูลขนาดใหญ่มากๆผ่านมาครับจากปี 1990 ขึ้นมาถึงปี 2000 เข้าสู่ยุคมิเลเนียมมนุษย์เราก็มีความสามารถของซูเปอร์คอมพิวเตอร์สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะตัวปี 2000 เราก็สามารถคำนวณสภาวะอากาศในระยะ 100 กิโลเมตรได้นะ100 ตารางกิโลเมตรเล็กลงมา 10 เท่านะครับ จากปี 2000 จนถึงปีนี้เลย 2020 2021 ทุกวันนี้นะครับเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยโอ้ทำลายสถิติมีขีดความสามารถในการประมวลผลเยอะมากขึ้นนะฮะระดับ 8 petaflop อะไรเงี้ยนะผมก็ไม่รู้หรอกไอ้ว่า 8 petaflop มันคืออะไรไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า เขาจะบอกว่าทุกวันนี้ 2021 เนี่ยเราสามารถคำนวณสภาวะอากาศในระดับ 1 ตารางกิโลเมตรได้จากพัน จากร้อยจนมาเหลือ 1 นี่คือดีขึ้น 100 เท่า มีความละเอียดขึ้น 100 เท่าในทุกวันนี้นะครับและเจ้าตัว Earth-2 ตัวนี้แหละซึ่งทาง Nvidia เนี่ยยังไม่ได้บอกสเปคนะครับว่าเขาจะเป็นสเปค ประมาณไหนประมวลผลได้กี่ petaflop ยังไม่ได้บอกมา แต่ Earth-2 ตัวนี้ จะสามารถคำนวณสภาวะอากาศไปในวันข้างหน้านะครับในอีก 10 ปีในอีก 20 ปีข้างหน้า Earth-2 จะสามารถสร้างสภาวะอากาศจำลองขึ้นมาในระดับ 1 ตารางเมตรได้ ทุกวันนี้เราได้ 1 กิโลเมตร แสดงว่าอีก 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า เราจะมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่สามารถคำนวณงานได้ยากขึ้น 1,000 เท่า โอ้โห มันแบบละเอียดยิบมากๆ แล้วถึงตอนนั้นนะครับ พอเราสามารถสร้างสภาวะอากาศจำลองของโลกขึ้นมาอีกหนึ่งใบได้ เป็นฝาแฝดของโลกเรา เป็นฝาแฝดแบบดิจิตอล ถามว่าเราทำอะไรกับสภาวะข้อมูลนี้ได้บ้างหนึ่งคือเราไปชำระความในอดีตได้ เราย้อนกลับไปดูได้ครับว่าที่อดีตที่ผ่านมา การเก็บข้อมูลทั้งหมดที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกับสภาวะอากาศของโลกเราบ้าง เรามีปรากฏการณ์อะไร ลานินญา เอลนินโย โลนันดินโย อะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏการณ์พวกนี้ทั้งหมด มันสามารถกลับไปดูได้ว่าเป็นเพราะอะไร เรารู้แล้วแหละว่าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลาย แต่ทำไมน้ำแข็งถึงขั้วโลกเหนือถึงละลาย แล้วถ้าเราจะแก้ไขเหตุการณ์นี้เราจะต้องแก้ยังไง ในอดีตที่ผ่านมานะ มาจนถึงปัจจุบันแล้วยังทำนายอนาคตไปได้ด้วย ก็คือเจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ยพอมันทำงานได้ระดับนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้มันคำนวณล่วงหน้า ว่าอีก 10 ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้าอากาศเราจะเป็นยังไง ที่เขาบอกว่าชั้นโอโซนมันจะทะลุหมดภายใน 15 ปี ถึงตอนนั้นมนุษย์เราจะโดนแดดไม่ได้เลยอีก 15 ปีข้างหน้า ยื่นแขนออกไปนอกบ้านเนี่ยโดนแดดปุ๊บเนี่ยไหม้เลย นะฮะเราจะอยู่กันยังไง เราต้องลงไปอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำอยู่ในรูกันหมดเลยนะฮะหรือว่าเดินกลางร่มทั้งวันทั้งคืน เราจะต้องอยู่กันยังไง ถึงตอนนั้นแล้วถ้าเรารู้ล่วงหน้า เราก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ นี่แหละครับคือประโยชน์ของเจ้า Nvidia Earth 2 ตัวนี้นะครับ ฝาแฝดดิจิทัลของโลกเรานะครับ เพื่อที่จะช่วยมนุษย์เรานะครับ จริงๆแล้ว Nvidia เขามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์หลายตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งชื่อว่า Cambridge 1 ตัวนี้เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Cambridge 1 ตัวนี้นะครับ เคยฝากผลงานเอาไว้แล้วในช่วงรอบ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีพลังประมวลผล AI ที่ 400 petaflop แล้วก็ประสิทธิภาพงานทั่วไป 8 petaflop นะเขาบอกว่า Earth 2 จะมีความสามารถใกล้เคียงกันแหละนะฮะใช้เงินลงทุนประมาณ 100 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยที่เจ้าเคมบริดจ์1เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย2ปีที่ผ่านมาเขาใช้คำนวณเลยรู้ไหมครับ เขาใช้คำนวณวัคซีนแอสตราเซเนกาครับ ที่บ้านเราฉีดอยู่นะครับคำนวณออกมาเป็นตัวนี้ แล้วก็ไปวิเคราะห์สมองนะให้กับ King College มีหลายโครงการมาก ๆ วิจัยยีนของมนุษย์ คือเจ้าเคมบริดจ์1เนี่ยจะไปทำงานทางด้านสุขภาพ แล้วก็เรื่องราวของ เนื้อเยื่อของมนุษย์มากกว่านะครับ ในขณะที่เจ้า Earth 2 ตัวนี้ก็จะทำเรื่องของภูมิอากาศ น่าสนใจครับว่าองค์ความรู้เหล่านี้นะครับที่ Nvidia มีแล้วก็ทำเหล่านี้เขาจะสามารถนำไปพัฒนาออกมาให้เป็นการ์ดจอให้พวกเราใช้นะครับ ได้พัฒนายิ่งขึ้นก้าวกระโดดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด มันพัฒนาจากสิ่งที่ยากมากๆ แล้วก็เอาเทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยมาใช้นะครับ แล้วก็ทำให้เรื่อง Entertainment อย่างการเล่นเกมกราฟิกการ์ดทำงานได้ดีขึ้นเป็นอนาคตของสิ่งเหล่านี้ด้วย น่าสนใจมากๆครับ
ล้ำหน้าโชว์